ฉันที่ละอาไป อันนี้เท่าไรอันนั้นเท่าไรมาอ่ะเฮ้ยเฮ็ดแล้วแหละบ่บ่ชื่อชับอันของมาเฮ็ดเองนั่นชื่อในบรรทุกช้ำอีก มากินน่ะมันสิถูก
ทุกบ่กัน
ผัวช่างเอาแน่นั่นเนาะคนไทยเขาแน่นั่นไหนอ่าคนไทยก็มีเมียละบ่นี่น่ะบ่แม่นมันบ่มีเมียได้บักอันนี้น่ะมาหาเรานี่
อ่าประตูจานแล้วเบิ่งออกแล้วไหน
โอ้ข่อยจักฮอดเมียเรา
จะเห็นแล้วบ่
โอ้โหยถามค่อยนี่มาหาเรานี่นั่น
ให้คิดว่าเราเห็นหน้า
ผัวเขาใด
น้องแอนนาแป๊บเดียวเรารู้จักอายุเลย
หากเราจะถึกแล้วนั่นน่ะ
เราหูจักอายุเราทักถึงแล้วได้
คันเราเราเอาผู้นี้น่ะชุบใจเราแหละอย่าละ
ปั๊บค่อย ค่อยก็สิคือเรานะค่อยรู้จักคือกัน
เฮาน่ะมีงัวมีควายมีไห่มีนามีหมูมีไก่ไปมันถูกได้คนเห็นอย่างนั้นเลย
เจ้านี่ เป็นผู้หญิงแม่นบ่ อ่าแม่นอหลี
จักก็ได้เกลือไก่เห็นบ่
ทักถึงอหลี
คือ
มาเช่ามาเอาเข่าใส่
แล้วมือเจ้าข้างละหานิ้ววะ
กูกูไก่เนาะ
หาแม่นอีกว่า
อยากกินตัวได้กินได้ได้เนี่ยของเขาเอง
โอ้ยคันว่าในนั้นต้นเราก็มีแน่นั่นน่ะ
อืม
จานบด
แสดงว่าค่อยกับบ่ต่างกับทุกก้อนเด้อนี่เนาะรู้จักนะตุ
ต่างกันแล้ว
ต่างบ่ได้
เจ้าบ่ได้เจ็ดได้แปด
อยู่ต่างอยู่ใช่
ยอมเจ้า
นั่นเห็นบ่พอเราโทร
ผู้บ่าวเราโทรมา
เตรียมติดตัวนี้เอ้าก็เห็นลงอันนี้เนาะแฮงโทรมาไวๆแล้วมันนี่ทางทางชี้ชายเลยโทรมานี่
เอา แมนบ่จักบ่น้องแอนนาแมนบ่
ผู้บ่าวบ่โทรหาน้อยนะหมู่กัน เป็นหมู่บ่
หมู่แบบ
เป็นหมู่คือบ่ฮับวะ
แบบใดหมู่แบบใด
แต่มันเราก็ไปได้หน่อย
อย่าท่านเจ้าบ่มากอย่าซบตากับเราแม้แต่นาทีเดียว
เดี๋ยวเจ้าสิ
ลง
อยู่บ่ได้กินบ่เป็น
ลงไหลแท้
แมน
เนาะพ่อเฒ่า
คิด
อืม
กินน้ำมาปิดอะปิดอะ
ไปไปไปเมืองไป เลิกกันไป
จากเมื่ออย่างเดียวบาท
เลิกกันแล้วตอนนี้
อ้าว
เลิกกันบาท
อยู่แค่นี้แหละ
อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่างโทรหา
เมื่ออะไร
ถ่ายคลิปอยู่
เลิกกันแล้วบานนี้
ว้าว
เลิกแล้วสิไปอยู่หยังมันอยู่ไปเสียเวลา
ว้าวอยู่ไปเฮิงกะ บ่ได้เนาะพอตู้มีแต่เสียเวลาเนาะ
ผู้เขาท่าคอยกระท่าเดี๋ยวจะพูด
ผู้สาวกับบอกน้ำเนาะมากัน
เออเช้าเช้าจ้าเช้า
หาผู้ใหม่อีกเลยเนาะ
ไปอ่า
ไปแค่นะ
ของของไฟเนี่ย
โดยโดยโดย
ไม่ไฟได้ไปเด้ออันผู้สาวจะสิเมื่อเลย
ของไฟไหม้เนี่ย
ไม่เบา
ไม่ให้เรา
เออเรา
อ่าเรา
มาผิดบังแล้ว
อันอันใช้อันเจ้านี่ออกมาให้คนเบิ่งวานนี่แรงวานนี่หัวอีอีน่ะ แม่นบ่หรือว่าของปลอม
ของจริงนี่แหละ
เว้าอีหลีอยู่บ้านเจ้า
ดูคนแหละทางเข้ามาจะสิไปสบอก
เอาไปนะเดี๋ยวนี้ไปเห็นแล้ว
อ๋อตัว
มีแต่สิเมื่ออย่างเดียวนะเฒ่าบาทนะ
ไปเห็นแล้ววานนั่นน่ะ ข้าเจ้าพาไปก็ไปกับที่ดอง
เจ้าก็บ่เปิดทางให้เราเลยเนาะ
อยากไปอีกบ่
ฮะ
ทางนะ
อยากไปอีกบ่
ไปอีกต่อหน้านี่นี่นะ
บ่ได้ยอมง่ายๆ
แต่ว่าคนที่โทรบอกว่าให้เขาท่าอยู่หันเขาที่มาปัวนั่น
บุบน้ำลุยตมกับมาแล้ว
คนนี่เด้สเป็นอะไร
เอาสิเป็นไรเรามันบ่พอใจมันสิอยู่บ่ไปชักอีกเผา
เราบ่เอา
เผาหน้าหมู่
อ๋อ
เจ้าชิชามาเผาบ่
โดยโดยโดย
เอาแล้วเว้าไปเนาะข่อยบ่เผาหน้าไผได้ข่อย เจ้าหน่อยว่างัวมากินเขามันสิเป็นโทษได้หั่นน่ะ
เป็นโทษ
เจ้าเผาบ่บ่กุ้มหน้าเขา
อืม
มันยังมีเลยไปหาบอนใหม่ฉันดีกว่าเด้สิมันเสียเวลาสิเว่ายากไปจังก็บ่มีแต่เราเนี่ยหรอกคนอื่นก็ยังมีอยู่
โดยโดย
เออค่อยว่าแจ้งๆได้นี่แหละ
พอดีมากับพาผู้ใหม่เนาะ
เอาแล้วค่อยมาแต่วานนี่แมันบ่มาแต่ผลบ้านผักพุ่นก็บ่มีแต่เราหั่นค่อยก็มันยังมาพออีกผู้นี้ผู้นี้ก็บ่บ่พอใจไปอีกผู้ใหม่อีก
ไปเลยเลยไป
ค่อยเห็นแล้วแหละว่านี่
สิไปจนได้บ่นี่
อ่านี่ก็บ่ทันนะว่าเนาะไปดินน่ะมันม่วนเพราะมันค่ำ
ว่าแล้วห่มมันฮ้อน
อืมและเท่าค่ำ
เมื่อ อืม
หัว
ค่ำหนึ่งในเมื่อเนาะ
นั่งข้าง
ครับเลยเมื่อ
หัวเลย
เขามาผัวให้เขาเขาถ่ายอยู่หัน
เป็นลาบ่
เออโปรโมทให้นี่
เขาเขาเมื่อไปยังอีกเมื่อเขาบ่มีผู้นึ่งเขาวให้กินไปหาผู้เมื่อนึ่งเขาวไป
อ่าพูดเขาว่าเนาะ
เอาแล้ว
ในหน้าไปดอก
เข้าเต็มเหล้ายังร้อยสามสิบศอกอยู่ในเหล้าเดี๋ยวนี้
แถวนี้แถวแถวนี้ก็โสดบ่ได้ตู้เอ้ยนี่ฮะถามได้ทางหน้านี่
เยอะมา
เออบ่มีผู้มักว่าทางหน้านี่ตู้
ข้างหน้าได้ปะเรา ถือกล้องข้างหน้าดิ
โสดบ่ได้แต่หลายนะแต่หลายคนนี่กันยังบ่ทันได้มีครอบมีครัวได้หั่นน่ะ
อย่า
ได้บ่จักผู้ไปหนึ่งเขา
มีความมีครัวดอกลูกติดซื่อ
จักว่าสิเมื่อนะมาจักเนาะ
แม่น
ไปหาแล้วไปบอด
ลูกที่จะซื้อบ่ใช่ปัญหาเราอ่ะพ่อใหญ่จันทร์พร
เจ้า โอนชายมาใช้คอยวัดนี่แหละไปรถพาคอยไปรถ
ไปซื้อเมื่อเลยเนาะวันนี้เนาะ
พอจะลงรักชามเนี่ยนี่นี่ครับมัน
ไปรักษาระบาดนี่
บอ
หาสารักษาอีกปะ
มันมีมีเวียกในหลักชามมัน
เห็นไหมทั้งน้อยหน้ากับบ่บ่ใช่เลย
ยากได้พ่อเฒ่าสิอยู่เฮือนละล่ะเรามีเวียกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ๆได้ก็บ่มักเนาะ
แม่นแม่น
แล่นพูดแล่นพี่
แล้วปะโท
แต่ละมือบ่ได้อยู่
อ่า
ปินปินอยู่
เวลาเป็นเงินได้พ่อเฒ่านะ
ให้เป็นเมื่อแล้วเนาะมันนี้เนาะเพราะว่าเป็นก็ฮอดเวลาเมื่อแหละหลาย
อืม
จนครึ่งชั่วโมงแหละเพิ่นมานั่งนี่เนาะ
เนาะ
จักว่าน้องเห็นหน้าอายไปจักอันนี้ให้เฮายืนลาย
มันบ่อายแล้วคนจำนี้ไปอาย
เราเบิ่งออกแล้วเนาะบ่
จนเอาผัวจน ได้ลูก ยังคิดไปอายเจ้า
เออ
ประตูเพิ่นเว้าถูกใจเนาะ
ค่อยบ่อายไผอีกเห็นบ่ไทยเมืองพีนโทรมาป้าเจ้าว่าคักอะไรม่วนอะไรโอ้ของมันก็สิคุยอีก
แม่น
มันสิอำความเว้าอีกบ่บ่อำเนาะอืม
มาเห็นหน้าแล้วเพิ่นเฒ่าบ่น้องไอ้นาน้องไอ้นาว่าประตูนี่เฒ่า
เท่าแล้วเว้าเนาะ
เพิ่นก็เกิดก่อนโดนเติบเนาะก็เฒ่าได้อเนาะ
อืม
แต่เพิ่นสามารถดูแลเจ้าได้
ยังอีกอะนะ
แมน
อันนี้ว่าของสิมามาอันคอน่ะ
ได้นี่นะ
บ่ขายเขาเช่านี้นี่นะ
เตรียมคายมาเรียบร้อยพุ่น
เออ ใช่
อ่านี่เอาแล้ว
อ๋อบ่ธรรมดา
คอยมาชูดเฮือนเขาก็ขายคอยเอาในเฮือนเขาแล้วนี่
โอ
ย้อน้ในฉันนี่
เนาะโห
ชิ้นพื้นแพรว่าห่านเงินก็ดี
สิ้นแพรวา
เงินนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ว้าเจ้า
ตอนเงินนี่เนาะ
มีหนเงินนำใด
บ่มีเงินไผสิไปชูดให้ไผสิถือเนาะ
โอ้ มื้อเช้านี่
อันชิ้นนั้น
มี มีเงินนำอีกจักล้านตู้
ซ้ำ ซ้ำอายุซ้ำนี่นั้นไปนุ่งอยู่ในเฮือนคอยนั้น
เงินสามล้าน
ยันไปก่อนชิ้น
บ่หมดเนาะเรา
โอ้แม่นแท้แม่นแท้
ชามสี่ร้อยผืนเนาะ
แม่นแท้เฮือนประตูนะ
กินเป็นหลาย
ชิ้นคายคอย
จนบ่มีหมองไว้บ่มีหมองย่างไป
ออกมาเช้านี่ชั่วโมงเดียวกันได้เป็นล้านเนาะพ่อเนาะ
สามล้าน
โอ้น่า
โอ้ เราต้มไก่ได้เชิญเทียนหาคู่
เอาต้มไก่บ่
เชิญแล้วยาไปเชิญมาเป็นหมอชูดให้ก่อยมาโลกนี่เนาะ
มีวิธีของตู้จานเดี๋ยวนี้นะ
อืม
คนคือเฮานี่บ่สามารถพูดได้
แต่คนบ่บอกวิธีดิ
แม่น
เอาอันนี้เนาะ
น้องไอ้นาก็บ่
ได้ครับ บ่เว้านำผู้สาวก็
บ่เว้านำบ่
บ่
เอาแล้ว
เฮาเว้านำก็หมู่บ่เว้านำตูสิเว้าแต่โตผู้เดียวนี่
เว้าผู้เดียวเนาะ
เออ
เว้าอยู่ผู้เดียวกับนั่นแหละนะพ่อเฒ่า
จำกันก็เว้านั่นแหละพระนิจีอยู่ในวัดนั่นแหล้ว
แน่
บ่ปากบ่เว้าหยังขับไปเอาเป็นเมียนั่นโอ้ย
บาดนี้
เป็นอะไร
เคยโซเคยโซไปแน่
อันนี้นะ ด่าอยู่บนมือคนวันนี้นะคนบ่ปากหรอก
ด่า
ว่า
ด่าเก่งสิบ่
ไผแม่นบ่
เออ
แม่นบ่
หากอันเท่านั้นอยู่เวียงจันทน์เราอะเจ้าชัวเอาเด้อคนบ่ปากบ่ติงนั่นเราอะเอาผลด่าดูๆนั่น
บ่แม่นนะบ่แม่นนะบ่
ผู้นั้นเป็นเฮือนเจ้าเรา
โอ้
หนึ่งมาเด้อเราแมตแปดสิบแมตหกสิบยังทุกชุดแมตหกสิบเรา
ให้เอาคนแบบแล้วพ่อเฒ่าเหรอ
น้องแอน
เออ เราเราบอกมา
เอาคนแบบด่าเก่งๆนั่นบ่
หาคนแบบด่าเก่งๆ
นี่เราเห็นแล้วได้คนอยู่นี่เห็นเราเห็นแล้วนี่
กลับมาบ้านมาเฮือน จึงบ่โศกบ่เหงา
ถ่ายรูปคนงามก่อนหนึ่งสองสาม
เราอะไปละ
อืม
เอาไปหันไปนี่มาแล้ว
หลับตาครับทำไม
บักหามึงมาจะใช้เอาอีนั่นเราอ่ะ
เอาอย่างนั้น
เราเอาได้อาจจะไปเอาได้นั่งเฉยอยู่นั่น
ใจเข้าใจ
กันเลี้ยวเห็นนายบักหามึงมามาใช้ไปฉัน อีนั่นเป็นเทือนเรา
เป็นเพื่อนบ่ครับแบบนั้นนะ
อ่ามัน
อืม
มันแพ้เฮาแล้วมันโมนี้ไปใช้เราอะ
คนเงียบๆนี่บ่เป็นเพื่อนนั่นบ่
อ่า เรามาคิดว่าเมียเฮาเอาไผกันนี่เอาไผกันนี่เราเอาอีนั่นเราเอาอีปะคามึงไปมาใช้เนาะมาไปสิเด้อๆจะนอนกับมันไปเลียของไผจังซั่นสิเอาโลเด้อเราอ่ะพวก
จนหยุดเด็กถ่าย
เอาได้ได้ว่าแน่นอนก็ได้บ่ได้ก็เอาโลได้เราอ่ะมันเป็นเฮือนเราอ่ะเป็นซั่นแล้ว
ว่าจนหยุดเด็กถ่ายเนาะ เอาสต็อกเต็มเลยนะ
ฮะ
สต็อกเต็มเลย
โอ้โห
แล้วหยกจอกอีกเลยว่ามันเมาแล้วบ่คือหยกดูแต่
เมาน้ำเมาน้ำเมาน้ำละลาบ่
นะ
บ่ได้ถ่ายยุดถ่ายแล้วบ่
ว่าเจ้าบ่ได้เมาบ่นี่ เจ้าบ่ได้เมาบ่ตุจาน
ลงคลิปเลยแต่ละคน
เมาหยัง
เอาเห็นหยกจอกตลอด
พี่น้องเนาะ
น้ำละล่าเลย
น่า
เออน่ะไอ้มัน
ขอแห้งเนาะพ่อเนาะ
ยังว่ามันสี่สิบห้าสิบดีกรีนะ
โทรมาอีกแล้ว
เมาหลายเนาะหลายคอแห้งเลย
คนธรรมดา
ฮะ
ฮัลโหล
เว้าผู้สาวบ่นำบัดนี้
ฮะ
มาเห็นผู้สาวบ่ได้พาเอาได้ได้
บ่เฮาย่างมา
เอาบ่
ขี่รถมาเฮือนสวัสดอยู่เฮือนสวัสดขายเครื่องนี่
เออ
ก็หันมาเตียงทอง เราเขาอยู่เฮือนน่ะได้ว่าเราสิไปหน้าว่าเราว่าสิไปหน้าดงโมเมนต์บ่
พ่อเฒ่าเคยเข้ามาอยู่บ่ในหมู่บ้านนี่ก็ได้
นี่เราว่าสิไปหน้า
มาโอ้ย
มาเรื่อยอยู่เนาะ
น้องเคยก็ก็อยู่บ้านนี่
โอ้ซื้อจากได้พ่อเฒ่า
เชื่อนตาผายเห็นเด้
โบยน้ำตาลอยู่เฮือน
โอ้
พอบอกบุญมาน่ะ
ก็พาย
น้องเคยคนนั้นน่ะ
ก็ตายแล้วแต่พาย
เราตายแล้วเขากูจัก
เข้าผายน้อย
น้องสาวก็ตายแล้วเราก็เอาเมียใหม่
ตู้ผายน้อย ผายผายเพ่งบ่
เออ
วันนี้ตาเพ่งตายแล้วนั่นเพ่ง
ผายยังไดเมื่อก่อนนั่นน่ะ
ฮะ
ตาอันตานั่นน่ะตายแล้วน้องปู่เจ้าน่ะ
เออเออ
ตายแล้วเสียชีวิตละอ่าเด้อ
ประเภทเอาหลาย
ไปเอาเมียหันนั่นเอาบ่เป็นเอาเมียดอกไปคอเมียอยู่หันกับทิดอ่องนี่
ย่อนะที่นั่น
คอแล้วเบิดแต่เงินคำกำแก้วก็เช่งกันเบิดล่ะ
ฝากติดตาม
ปีนแนวใหม่
ซื้อทาง
ที่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยกระยาโลดลงเฮือนไปไวๆโลด
ไปซื้อที่น้องแบบบ่หยุดเลยอะ
เงินเขาก็บ่ได้ส่งหม้อ
ที่น้องที่น้องนี่บ่ได้ไง
ฮะ
เงินเพิ่นบ่ได้ส่งหม้อ
ส่งเบิด
ทิดอ่องแฮงบ่แพ้ทิดอ่องเลย
บ่ได้ส่งแต่เงินนั่นค่ารักทานพ่อบ้านหั่น
มือน่ะก็เอาเบิดมือพี่น้องตาว่าเอาเมียก็ได้ยินแต่ชื่อ
สามล้านสามแสน
ไม่กินต้องไก่มาแผ่ไม่กินไป
ชาวพันอันนั้นบ่เขาบ่ส่ง
ซื้อไก่
ธรรมดา
ชื่อแว่ได้ล้านห้าแสน
มื้อ
ต่างคนผู้ชาย
เดี๋ยวนะ
เสียค่าเบียร์ค่าเหล้าน้ำหันนี่ไล่แล้วพอดีห้าล้านแปดแสน
เพราะนั้น เฮียนเสน่ห์ก็ค่อย จะค่อยเฮียนหยังโอ้โห ติดแต่ว่า
ไปเสียนานคืนวานนี้ถามที่รองนี่ไปทางกัน
อ่านน่ะ
อันน่ะ
เออ
เช้าเช้า
ข่าวไปติดตามในช่องที่น้องเราเห็นโลก
ผู้เช้าไปกินได้อันหมูอันกระทะน้ำข่อยมันนั่นเสีย
ทิดอองนี่
หกล้านไปยังก็หันอันนี้ได้ข่อย
มีแนวดีได้ดีได้
ผมบ่ได้อะไรความนะตามยาหัวมัน
อ้าวยับไปยับไปบัดนี้ประตูเอ้ยผู้ง่ายต้องง่ายตั้งง่าย
อยู่อยู่คนละฝั่งเลยตูจาน
โต๊ะไปแล้วบัดนี้ฮะอยู่คนละฟากแล้วบัดนี้ฮะ
อันนี้เขาว่าคนในนี่นะชามมือง่ายเฮือนชามเดินง่ายบ้าน
เอายังเต็กสับ
ตูจานมีคำคมมาเว้าอีกเด้
อืม
เฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วทำง่ายเลย
อยา อ่าใหญ่บอนบ่
เอาสามมือง่ายเดือนสามเดือนง่ายบ้านหน่อย
เจ้าเบิ่งคักแล้วเบิ่งเบิ่งข่อยนะบัดเมื่อแล้วเจ้ามักข่อยน้ำหลังบ่ได้นะ
เอาบานนี้
เจ้าเบิ่งคักคัก
เอาบานนี้ เบิกกะคักพี่น้องเอ้ยบานนี้
มักยับเข้ามาให้เจ้าเบิ่งคักคัก
เอาเอาเอาปบบานนี้ปบแล้วปบแล้วปบไปนั่งใกล้บ่าวลาวบานนี้พี่น้องเอ้ย
ไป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 เอาไป
ปู่จู่ก่อนเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า เออ
อ้าวจนย่างปบเลยพี่น้องเอ้ยบานนี้
บ่ขึ้นรถเลยไปนี่เนาะ
เฮ็ดจังไดบานนี้ฮะ
เอาไป
ไปต่อน้ำจ้า
ใครแล้วมันได้ขายแม่ขายยังไปคอยที่มันขายยัง
ไปคำบอกคำจ้างไป
ขายความเว้าคอยในซื่อๆนี่หาก็ได้ขึ้นชามชามล้านมานี่นะ
แล้ว
ฟังเบิ่งฮะ
ออกมาแหละคนบ่มีเนาะผู้ใดสิชวนเลย
เอียนนั้น เออ ปล่อยลงตมแล้วเอียนนั่น
เอารถน้อยเลยต้องเอารถน้อยได้มาน่ะเดี๋ยวจับคันแดงเจ้าน่ะคันแดงคันน้อยน่ะ
เออ อืม
เสียงบ่ดังบ่
ตามยาก
เออเออเออ มันบ่คุ้มค่าดอกค่อยไปนั่นยามัน เสียจำนั่นนั่น แต่ค่อยไปกินหมูกระทะมื้อนั้นยังเบิดหกแสนหกล้านกับผู้ชาวนั่น
กินหมูกระทะแล้ว
จำนั่นน่ะโอ้ย
หมูกระทะชื่อ
ชาวมัน ไปสร้างอัน
ยกโรงเรียนนักเรียนดู
อนาคตน่ะจักหน่อยนะฮะ
รางวัลโฆษณา
อาโกเช้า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 พออยู่พี่ไหน
ได้ทักแล้วว่า
พอบ้านอยู่อันบ้านพี่พี่ไหนนี่ไหน
บ่ได้มาน้ำหมู่เนาะ บ่มีโอกาสจนแบบว่าย่านบ่ได้ออกมานะ
บ่
เอาแบบคนมีซุมื้อ
คอยฮอดบ่กินเพราะคำชิ้นหมูชิ้นแบ่นั่นคำหนึ่งคนก็บ่ได้กินปะชีอันนั้นไปชังบ่ได้แต่ขนาดพอบ้าน ยังบ่ได้กิน
เอานะบ่วางโฆษณา
บ่บ่บ่คนบ่กินซับชิ้นหมูคนบ่กินชิ้นแบ่คนก็บ่กิน
โอเคโอเคเนี่ยเมื่อไหร่ออกมาก็โทรมาแล้วอะโทรมาแล้ว
ชื่อ เออ ชื่อ ชื่อแม่นั่นล้านหนึ่งจะแม่นั่นล้านหนึ่งบัดนี้ไล่เมืองเด้อนี่อันไล่พ่อบ้านพ่อบ้านสามล้านสามแสนชาวพันพ่อบ้านอันนี้นั่น
นะบ่ไรก็อย่านะ
เอาบ่ไรนะมันเสีย
กินสิ้นหมูสิ้นแบ่ในงานแต่งดองของเจ้านี่จะได้กินอยู่บ่จักตอน
โอ้ยตัวนั้นนั่นโมคอยบ่ฆ่าดอกแม่กับหมูนั่นงัวควายคนก็มีล่ะก็ชื่อล่ะสองหมื่นปลายล่ะ อืมพอบัญชี
โชคดีโชคดี
เออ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 โชคดีอืมอืมอืมตะกี้ว่าชิได้ช้อนท้ายรถมาช้อนตายเพียงอย่าหัวมันออก
วันสุดท้ายซอดซอดลานมา
อืม
เนาะ
มันสั้น
ใช้โทรเบิ่งอีกดูผู้สาวที่ว่านัดไว้นะเพิ่นนั่นยังอยู่ห้านอยู่บ่ตอนนี้โทรคุยเบิ่งดู
ปิดทานป้าหรือเปล่าจ๊ะ
แม่น
คนพาให้มืดทำทางนั้น
รถยางพี่
สองเครื่องจะ
ฮัลโหล
อ้าวบาดนี้จักคุยเครื่องในเครื่องยาบาดนี้
จักหน่อยจักหน่อยสิไปอยู่ห้านบ่
เอออยู่ห้านอยู่ฝนตกนะอยู่พี่น่ะ
เอาแล้ว
อ้าว
อ่า
เออพนตกก็สิไปพนตกก็พนตกก็สิแข่งน้ำแกงก็สิลอยเด้อ
อ้าวบาดนี้
สุดยอดยกโป้ให้เลยนี่
เออ เอออ่า
เอกใจ
เออเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สองเครื่องเข้าพร้อมกันเลยนะนี่ฮะ
ทางนั้นก็โอเคบัดทางนี้กับฝนตก
ถ้าบ่คือหัวคักแท้เอ้ยอยู่ในใช้ตัวนั่นเที่ยว
บ่ละพายบ่
บ่
โคตรโคตรนี่นี่
เดี๋ยวนี้เข้าไป
เสียเสียเสีย
ผู้สาวอะไรใดมันกิน
อยู่เรื่องเถอะ
เชื่อแล้วบ่
เราว่าเราหูจักกันนะกับ
ผัดหมูปะลูก
กับเจดาวสาวสาวน้อย
นี่นะ
เนี่ย
อันใช้ชาวนั่นน่ะเอามาน่ะบ่อน
ชาวมาแล้วเขาบ่ฮับเดี๋ยวนี้นะ
เขาบ่อยู่ เขาบ่อยู่บ่ฮะ
โยโย่หังบ่จักเฮือนเขา
เออ
แล้วเขาเว้าบอกมื้อนั้นน่ะให้พาพระก้อนมาลิ้นน้ำแน่
เจอ
หาเราก่อนไปหาแน่ก่อน
อยากสัมผัสเราอะอยากสัมผัสว่าได้อีหลีหรือบ่ได้
นัดให้มาเจออยู่ห้านนี่อ๋อ
ข่อยก็ได้ถ่ายอยู่บ่
มันได้บ่อันนั้นเรา
ฮะ
ฮะ
เบอร์เราได้
บ่บ่ได้
บ่มี
บ่มีเบอร์
เออมีกูติดว่ะผู้หนึ่งโทรมา
อ่าเขาบ่หับไม่บ่เรารู้จักอยู่
น้ำไปฮอดเฮือนเลยนะเอ้ย
ตามแม่ค้าฮะ
แล้วก็เขาไปผังแล้วบ่จักมันจะบ่ฮับมันอยู่ลุ่มโพด
แน่ บ่แล้วเนาะฝนตกทางนั้นนะ
เด้ผมก็
สร้างเป็น
เราว่า
เขาสิแล่นฮอดไสได้เนาะนี่เนาะ
พาพระก้อนมาเล่นน้ำแน่ว่ามื้อน่ะเนาะอยู่คิดเพอนั่นนี่ล่ะข้อยอยากถามลาวว่าสิได้อหลีแม่นอหลีหรือบ่คืน7คืน8นะเราเว้าแบบนี้
เออ
ข้อยละสิพาเจ้ามาสัมภาษณ์เบิ่งตัวจริงบัด
เขาอยากทดลอง78น่ะบ่
อันนั้นก็บ่ฮู้อยากถามด้วยตัวเองนะฟังเขาเว้านะ
ว่าเจ้าสิตอบแบบใด
อ่า
เอาก็ลองเบิ่งเนาะ
ฮะ
บ่จัก
ลองถามบ่หรือลองหยัง
เอาเอาลองกันเลยนะของมันหลีแล้วเนาะ
ของแท้แล้วแล้วเนาะ
จะเออของแท้แล้วจะฮู้จัก
เอาไม้ขึ้นติด
ลองถามนั่น
บ่ได้ไม้ไม้ไม้เออเอาขึ้นติดก็สิไป
เออ ลองถามนั่นมันบ่เป็นตัวจริงได้อันนั้นไหน
ว้าว
เออ
อืม
ผมขออนุญาตนี่
ให้มันเป็นตัวจริงได้เรื่องของอันนี้ได้มันจังจังลองได้ลองไปจังลองตัวนั้นแล้ว
หยัง ลองของจริงโลดบ่แม่น
เออลองของจริงโลดอันนี้อันนี้แหละจะให้มันยิ่งถามอยู่อันนี้
บ่บ่ต้องถามเนาะ
มาแต่ผลแห้งครับบาด
คันผู้ชายถามมันบ่คัก
มานะพี่น้อง
คือว่าผู้ชายถามเนาะ
มาแบบไวขนาด
เอาตัวเจะฮู้จักมันเอาเมียโตลูกโตเนาะมาว่า
โดย
มันเป็นความมัน อันนั้นกันได้อันนั้นไหน
เออๆก็เลยบ่อยากเว้า
เออมันเออ มันแปลว่าเว้าคือจะเว้าคือเรียกว่าเอาไปมาอยากลองเมียหมู่
ให้ผู้หญิงกันถามโลดสิอัดเพิ่นโลดเนาะ อ่ะ
คันผู้ชายถามนี่ลองมันเองสบาย
เพราะมันถามเนาะ
เออมันถามอยากอยากรู้จักว่าปะอัน
เขาจะบ่เว้าไปหาคนอื่นว่านะ
จานนี่เออจานนี่สิแน่บ่หรือบ่นะก็ลองโลดคืนแมลงนี่คนก็สิบ่เมื่ออีก
ผู้ใดถามก็คือสิลองคนนั้นโลด
ลองผู้นั้นแล้ว
คันผู้หญิงผู้สาวถามผู้หญิงถามนะ
ผู้ชาวถามนั่น
คำบูชาถามนี่ร้องบ่ได้บ่
ถ้าเมียเขาบ่ได้เขาบ่ลองได้ยันหมู่ยันเมียยันผัวเขาให้
ยะ อ้าวบ่
เออคันว่าผัวเอารถว่าฉัน
อ้าวเขาถามได้จ้ะ เขาถาม
เออคันว่าเอารถว่าฉันก็สิร้องเมียเขาก็สิร้องร้องเบิ่ง
อ๋อ
เอาแล้ว
แต่มันจะรู้จักความเว้านะคันว่าถามซื่อๆนี่ยาอะไร
เมียเขาก็สิปราบเรียบโลดนะคันถามนี่พังเว้า
บ่จักผู้ชังใด
ว้าวพิลึกแท้เนาะ
เพราะแต่ถามนะฉะนั้น
คันเว้าแล้วคือ
พี่น้องผู้เบิ่งจะไปปล่อยมาถามมาโลยเลยเด้
คือข่อยนี่ขี้คุยเนาะ
ฮะ
คือข่อยนี่ขี้คุยบ่คันว่าโอ้ยเราขี้คุยที่ให้เราลองว่าฉันเอารู้แล้ว เนาะ
ไม่ทำบ่ได้จากใหม่เฮาเนาะ
เออคันบ่ได้ก็ไม่กันโอ้ยเจ้านี่คุยคุยชื่อว่าฉันข่อยบ่เชื่อเจ้าดอก เออลองแล้วข่อยนี่ว่าสิได้อันแปดเทื่อเข้าเทื่อรถได้แต่ช่องเทื่อตากลากแล้ว
ได้ยักเถื่อก็อย่าเลยเนาะภาษาลองอะเนาะเฮาได้ลองเลยเนาะเป็นของเฮาไง
เอาแล้ว เว่าว่าแปดเชียวเอาอ่างชิบสาม
แน่
ให้เพิ่น
ใครแล้วสิหลุด
แหงเต็กบาทนี่ฮะ
เออเว้ากันแฮงสิเพิ่ม
เอาชิบ สิบสามสิบสี่เพิ่น
บ่ได้หลุดเด้
สิบสามสิบสี่เพิ่นว่ะ
นั่นผู้จัง
เจ้าบ่สิหลุดไผสิไปหลุด
เห็นบ่
แมน
เห็นบ่อีนายวานนี่
แบบคนบ่เคยเห็นหน้ากันนี่เนาะ
เอาแล้วมันเข้าไปแล้วมันเว้าไปนั่นน่ะบ้าวะ
เอ้ากูเว้า
เอามาเป็นเงินน่ะเขาจะตายนะวะเอาเงินค่อยเอาแล้วโอ้เห็นบ่ล่ะเชียวสี่แสนบ่ได้ให้มันอีห่านี่วาน
เจ้าเบิ้นบ่
เอามันจะได้สามแสนห้ามันบ่มีเงินน้อยเอาให้สี่แสนมันก็ไปเลยแล้วพอจังหวะ
อ๋อ วิดีโอเพิ่น
บัดแล้วประเทงให้ค่อยให้อีกค่าเบียร์นั่นแสนหนึ่งเจ้าเชียร์หกสิบวันเหลือแล้วเฮาวัน แต่เงินค่อยให้มันยังเหลือแล้ว
โดย
อย่าให้มันซะ
หามันช้าหามันช้า
เสียห้าล้านไปมันน่ะบัญชีได้บายเพียง
ถือว่าได้เป็นค่าค่าเน็ตให้เขา
อันนี้มันพอได้ห่ำของมันแล้ว
น่ะ
อ้าว
อย่ามัน
นี่ด่างว่าใช่ปะ
เออ
เอาผู้ชาวนะฮะ
จักดอก จักดอก
เอาเว่าเชียเอาฉาบได้แต่ช่องมัน มันไปบ่ได้มันว่า
ไปก่อน
ตื้มเงินอีกมันว่าโธ่เว่าด่ามันอีห่ามึงเงี้ยว่าอีห่ามึงอีห่ามึง
เอ้าแต่ข้าเมียไปจ้างนี่ได้ไปชื่นชาวห้านหรือว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็หลายเทื่อแล้วเนาะของมันเว้าได้ค่อยบ่ให้วานนี้แล้วค่อยอันลิ้นชาวหาดแต่เก่าค่อยบ่ได้ลิ้นได้
ว่า แม่ว่า
แก้ซิง
ค่อยลิ้นชาวอยู่เฮือนผู้ใดมันบ่ได้
มันซิงบ่เด้อจังว่าเอาเมื่อวานเนี่ยซิงแฮง
มันอยากใช้อันธงอันนั้นน่ะค่อยบ่ให้ใช้วานนี้เอาเงินมาแม่บ่
เอาสดๆเลย
เออโย
ปัดเถอะ
มันว่าย่านนั้นพญาตินั้นพญาติหยังพ่อเจ้าติดอย่างนี้บ่มึงนี้บ่เคยเลวกันอยู่นะพ่อเจ้าตายกับแม่เจ้าตายติดอันนี้บ่ตายบ่
เออ
โยกเว้าใช่ข่อยข่อยเอาอีหลีได้วานนี่เลยข่อยบ่ได้เว้าลีน้ำไผได้อ่า
และบัดนี้สิไปได้อยู่บ่ตู้ฝนก็สิตกได้ฮะ
มา เอา
หยุดก่อนนะเข้านี่ก่อนนะ
ฝนเช้าฝนแล้วจะไปเนาะ
มันไปที่อึดเพื่อนคนเช่าเนาะ
ออกเดินทางเมื่อได้
ฝนเช้าก่อนจึงไปบัดนี้ฮะ
โอ้ยมาเสียเวลาเนาะ
เป็นเวลา
ขอให้พระเจ้าพาเขาอัน นั่นเฉพาะบอลคอยจะไปนะ
โดย
ไปที่นั่น
ถ้ารอให้ฝนเช้าก่อนเนาะตู้จึงไป
เออเออ
เพราะว่าตอนนี้ก็ฟ้าฝนกำลังสิมาพี่น้องเอ้ยมืดเอาแต่เอาว่า
พลาดแล้วเนาะ
ไปหาผู้สาว
พลาดโยจ้ะ
ไปทางขมวนกะผิดหวังมา ไปทางบ้านโคกกะฮอดบ่เว้าน้ำบัดนี้เนาะ
ไม่ยังชาวบางโคกเป็นยังก็
โอ้ย
ฮะ
เจ้าบ่มักเมียงของเราบ่มักเราบ่บ่ฮอดสลึงฮะ
หืม
บ่มีบ่มัก
คิดก็บ่เห็นนั่นชาวบ่พอจะลง
เออขี่บ่เห็นซ้ำบ่
อย่ารถ
บ่พอสะดึง
จื้อซ้ำ
หืม
บ่จื้อซ้ำบ่แม่นไผอ่าเท่าบ่ได้อยู่ในความทรงจำซ้ำบ่อยู่ในความทรงจำซ้ำ
บ่พอฮอดหู
ส่ำนี่นะตัวจานบ่
อืม
ใครตัวเฮามันก็บะเห็นบ่นั่นตัวเขื่อนจะตายแล้วเด้
โอ้ตัวเจ้าไปแล้วบ่เอาเนาะ
ตัวให้ไปผัดบ่เอาเนาะ
เอาแล้วมันเทิงตัวไปก็เทิงเชียร์เงิน เอา
พาอยู่พากินอันนี้เนาะ
เอาแล้วมาไปได้หามโลด
ไปก็บ่แม่นง่ายเนาะ
บ่
เห็นหมดแผ่นดินนี่หามโลด
คันว่าบ่เอาก็ยังว่าเนาะบ่บ่เอา
เออ
ทิดน้องอยากให้มื้อน่ะเนาะปากบ่ออกเลยทิดน้องหาม
สิให้เสียเวลาเวลา
แม่นบ่ทิดออง
รถ
ปากอยู่
ปากอยู่บ่
ปากจนเว้าจนเมื่อยจนเมื่อยนะ
บ่ต
หามรถฮอดสี่หาบอนว่ะ
ที่น้องเว้าขึ้นก็มิดซีรีส์เสียงไง
หามรถสี่
หามรถ
ยังบ่ได้อัดคลิปมา
หาบอน
ขามากันให้ร้านเพิ่นได้พามาหามรถแต่ว่าเนี่ยบ่ได้สองคนบ่ได้
เนาะ ป่านนั่นอยากให้คอยไปตามหลังคนเดียว
แม่นบ่ได้คนเดียวสองคนยังบ่ได้
แห้งแล้วเลยตัวตู้
ถ้าผู้บ่เคยไปนี่แม่นบ่ได้เลย
สองคน สองคนก็จะตายแล้ว
มาน้ำหลังเด้อเพิ่นว่ะ
เนาะตุจานสองคนก็ยังรถเสี่ยงรถตายน้ำตกบ่เลิกอะเฮาบ่จัก
มาน้ำหลังเนี่ยได้บ่จักทางไปว่ะ
ค่อยเขาหามขึ้นให้แน่อันนั้นคันบนไหนมันยากค่อยสิน้องครับยึดยึดเรือนไป
อืม
เจ้า
โอ้ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่
อ๋อพายุเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยเออเดือดอีกแล้วพี่น้องชักพายุจักดูจาน
เอ้าโคบลงเหมือนยังยาบาท
เออโอ้โหพี่น้องเอ้ยวุ่นๆว่ะ
พายุมาแล้ว
เดี๋ยวพวกพวกลงเอาอะไรนี่เด้อเป็นบ่
พายุก็มาแล้วบาท
นี่ช่วยช่วยสิความในตู้จานนั่นนี่
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ว่าจะพาทั้งผู้เฒ่าจานฟ้อนเพิ่นไปหาทั้งผู้สาวพี่น้องเอ้ยไปหาทางผู้สาวอยู่ที่เซนูพี่น้องเนาะแต่ว่าฟ้าฝนก็มืดมืดพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนบ่เป็นใจมาหาสาว อยู่ที่บ้านนู้นยางพี่น้องเอ้ยมาหาสาวเจเล่ว่าสั้นแต่ว่ากับทางน้องเพิ่นบ่อยู่เนาะเบิ่งพี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้สดๆเลยฮ้อนๆเนาะฝนมาพี่น้องเอ้ยบ่าวกันไปก็ได้ถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอืมโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละเนาะทางบ่าวกับไพก็ขอขอบพกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ติดตามให้กำลังใจทางบ่าวกับไพตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไพจะขอโตโจะคลิปไว้แต่เพียงสำนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ.